การออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์การท่องเที่ยว การออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์เป็นกระบวนการ สี่ ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง กำหนดจุดประสงค์ขอบเขตของเว็บไซต์ ในขั้นตอนนี้ประกอบด้วยกิจกรรมย่อย สี่ กิจกรรม คือ การกำหนดวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเว็บไซต์ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าใช้งานเว็บไซต์ การศึกษากลยุทธ์เว็บไซต์ของคู่แข่งทางธุรกิจ และวางแผนในการพัฒนาเว็บไซต์ แต่ละกิจกรรมย่อยมีรายละเอียดดังนี้ การกำหนดวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเว็บไซต์ เว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาจะแตกต่างกันออกไป ทำให้รูปแบบการนำเสนอข้อมูลในเว็บไซต์แตกต่างกันไปด้วย การกำหนดวัตถุประสงค์ เป็นการกำหนดเป้าหมายในการนำเสนอข้อมูลบนเว็บไซต์ ว่าต้องการนำเสนออะไร ตัวอย่างเช่น เพื่อช่วยในการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ทำให้ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์มีความประทับใจในข้อมูลที่นำเสนอและการบริการของเว็บไซต์ เพื่อให้บริการและสนับสนุนการขายเกี่ยวกับบริการต่างๆ ของสถานที่ท่องเที่ยว หรือกิจการที่เกี่ยวข้อง เป็นการเพิ่มช่องทางในการให้บริการและขายบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจในบริการต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ หรือกิจการที่เกี่ยวข้อง เช่น ร้านขายของที่ระลึก โรงแรม และรีสอร์ท เป็นต้น เพื่อสร้างระบบงานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องเดินทางไปที่หน่วยงานหรือองค์กรนั้นเพื่อดำเนินธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบงาน เช่น ระบบจองการเข้าท่องเที่ยว ระบบการจองที่พักแบบออนไลน์ ระบบงานธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ ที่นักท่องเที่ยวสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ เป็นต้น วัตถุประสงค์ของการพัฒนาเว็บไซต์ จะเป็นตัวกำหนดข้อมูลที่จะนำเสนอในเว็บไซต์ ขอบเขตของเนื้อหาที่ต้องมีในเว็บไซต์ วิธีการนำเสนอ รูปแบบการแสดงผล ดังนั้นจึงต้องกำหนดวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเว็บไซต์ให้ชัดเจน การกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าใช้งานเว็บไซต์ เป็นการศึกษาถึงกลุ่มบุคคลที่จะเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ วิธีการศึกษากลุ่มเป้าหมายอาจใช้วิธี ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คือ Who ใคร หมายถึงกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มใด รสนิยมส่วนตัวเป็นอย่างไร มีพฤติกรรมในการท่องเว็บไซต์อย่างไร เพื่อวางแผนการพัฒนาเว็บไซต์ ให้สามารถตอบสนองความต้องการ และพฤติกรรมในการใช้งานของกลุ่มเป้าหมายได้ถูกต้อง What อะไร หมายถึงสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายต้องการจากเว็บไซต์ Where ที่ไหน หมายถึงกลุ่มเป้าหมายมาจากที่ใด เป็นกลุ่มคนในประเทศ หรือกลุ่มคนต่างประเทศ เพื่อพัฒนาเว็บไซต์ให้ตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายที่เข้าเยี่ยมชม เว็บไซต์อาจมีภาษาให้เลือกแสดงตามต้องการ และสามารถติดต่อสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายด้วยวิธีการใด When เมื่อไหร่ หมายถึง เมื่อไหร่ที่กลุ่มเป้าหมายจะเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ และเข้ามาบ่อยมากน้อยแค่ไหน Why ทำไม หมายถึง เหตุผลที่กลุ่มเป้าหมายต้องเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ และ How อย่างไร หมายถึง วิธีการที่เว็บไซต์ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย กระทำด้วยวิธีการอย่างไร การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เป็นการกำหนดกลุ่มบุคคลที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ เพื่อวางแผนหาแนวทางในการสร้างความพึงพอใจให้กับกลุ่มเป้าหมาย หากกลุ่มเป้าหมายมีความพึงพอใจต่อบริการ หรือสารสนเทศที่นำเสนอในเว็บไซต์ ก็จะกลับมาใช้งานอีกครั้ง และหากกลุ่มเป้าหมายพูดปากต่อปาก ก็จะทำให้เว็บไซต์นั้นมีชื่อเสียง มีคนเข้ามาใช้งานจำนวนมาก ซึ่งถือว่าประสบผลสำเร็จในการพัฒนาเว็บไซต์ ในกิจกรรมนี้สิ่งที่ได้คือ ความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการจากเว็บไซต์ทำให้ทราบถึงขอบเขตและเนื้อหาที่จะนำเสนอในเว็บไซต์ การศึกษากลยุทธ์เว็บไซต์ของคู่แข่งทางธุรกิจ เป็นการสำรวจเว็บไซต์ที่มีกลุ่มเป้าหมายเดียวกัน สำรวจตลาดการแข่งขันของเว็บไซต์ที่มีกลุ่มเป้าหมายเดียวกัน เรียนรู้กลยุทธ์ในการจัดทำเว็บไซต์ของคู่แข่ง สำรวจเนื้อหาที่นำเสนอในเว็บไซต์ รูปแบบการใช้งานและลักษณะการออกแบบต่างๆ จากนั้นนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบถึงจุดอ่อนและจุดแข็งในแต่ละเว็บ เพื่อใช้ประกอบการกำหนดขอบเขตเนื้อหาและการใช้งานเว็บไซต์ที่กำลังจะพัฒนา การวางแผนในการพัฒนาเว็บไซต์ กำหนดระยะเวลาที่จะใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ กำหนดงบประมาณที่ใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ รวมถึงกำหนดทีมงานพัฒนาเว็บไซต์ ทรัพยากรที่จำเป็นในการพัฒนาเว็บไซต์ เช่น โปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ โปรแกรมที่ใช้สำหรับตกแต่งรูปภาพ โปรแกรมที่ใช้จัดการฐานข้อมูล การจดทะเบียนโดเมนเนม การหาผู้ให้บริการรับฝากเว็บไซต์ เมื่อสิ้นสุดขั้นตอนนี้ สิ่งที่ได้คือ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาเว็บไซต์ กลุ่มเป้าหมายหลักของเว็บไซต์ และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อใช้เป็นแนวทางในการกำหนดเนื้อหาที่จะมีในเว็บไซต์ ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไป สอง วางโครงสร้างเว็บไซต์ ผู้ออกแบบเว็บไซต์ควรจัดโครงสร้างหรือจัดระเบียบของข้อมูลที่ชัดเจน แยกย่อยเนื้อหาออกเป็นส่วนต่างๆที่สัมพันธ์กัน และให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน จะช่วยให้น่าใช้งานและง่ายต่อการอ่านเนื้อหาของผู้ใช้ โครงสร้างของเว็บไซต์ประกอบไปด้วยสี่รูปแบบ ดังนี้ โครงสร้างเว็บไซต์แบบเรียงลำดับ จะเป็นโครงสร้างแบบธรรมดาที่นิยมใช้งานกันมากที่สุด เนื่องจากมีความง่ายต่อการจัดระบบข้อมูล และสามารถนำเสนอเรื่องราวตามลำดับได้เป็นอย่างดี เหมาะกับเว็บไซต์ที่มีขนาดเล็ก มีเนื้อหาที่ไม่ซับซ้อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเว็บไซต์ที่ให้ความรู้ หรือเว็บไซต์องค์กรขนาดย่อม โดยลักษณะการลิงก์เนื้อหาจะลิงก์ไปทีละหน้า มีทิศทางการเข้าสู่เนื้อหาต่างๆในแบบเส้นตรง ใช้ปุ่มเดินหน้าถอยหลังในการกำหนดทิศทาง จึงทำให้การใช้งานเป็นไปอย่างง่ายดาย แต่โครงสร้างเว็บไซต์แบบเรียงลำดับมีข้อเสียคือ จะทำให้ผู้ใช้งานต้องเสียเวลาในการเข้าสู่เนื้อหา เพราะไม่สามารถกำหนดทิศทางการเข้าสู่เนื้อหาด้วยตัวเองได้ โครงสร้างเว็บไซต์แบบลำดับขั้น นิยมใช้กับเว็บไซต์ที่มีความซับซ้อนของข้อมูล เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้น โดยจะมีการแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนๆ และมีการนำเสนอรายละเอียดย่อยๆ ที่ลดหลั่นกันมา ทำให้สามารถทำความเข้าใจกับโครงสร้างเนื้อหาได้ง่ายขึ้น โดยจะมีโฮมเพจเป็นจุดเริ่มต้น และจุดร่วมจุดเดียวที่จะนำไปสู่การเชื่อมโยงเนื้อหาเป็นลำดับจากบนลงล่าง โครงสร้างเว็บไซต์แบบตาราง เป็นโครงสร้างการออกแบบเว็บไซต์ที่มีความซับซ้อน แต่ก็มีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่ง เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าสู่เนื้อหาต่างๆได้ง่ายขึ้น การออกแบบในลักษณะนี้จะมีการเชื่อมโยงเนื้อหาในแต่ละส่วนซึ่งกันและกัน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนทิศทาง หรือกำหนดทิศทางในการเข้าสู่เนื้อหาด้วยตัวเองได้ จึงไม่ทำให้เสียเวลา ทั้งยังทำให้เว็บไซต์มีความทันสมัยขึ้น โครงสร้างเว็บไซต์แบบใยแมงมุม เป็นโครงสร้างที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความยืดหยุ่นมากที่สุด ทุกหน้าเว็บไซต์จะมีการเชื่อมโยงถึงกันหมด ทำให้สามารถเข้าถึงหน้าเว็บเพจต่างๆ ที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย และมีความอิสระมากขึ้น นอกจากนี้ก็สามารถเชื่อมโยงไปสู่เว็บไซต์ภายนอกได้ดี